หูฟังแจ้ง ทางใจให้คิดฮ่ำ ยำแหลกแล้วบ่คาแข้วจั่งค่อยกลืน พี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับมุมเดิมๆ กับผญาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้รจนา แล้วก็ได้มีโอกาสมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นการอนุรักษ์ผญาภาษาอีสานไว้ให้จรรโลงโลก ซึ่งวันนี้ก็เป็นผญาที่มีคำทำนองในเชิงว่า เป็นการพิจารณาสิ่งต่างๆ ว่าถ้าพูดแล้วให้พิจารณาดูก่อน ถ้ามันดี ค่อยเอานำไปใช้ ค่อยนำไปปฏิบัติ ถ้ามันไม่ดีก็วางไว้ตรงนี้ ซึ่งบทแรกเขาขึ้นให้ว่า หูฟังแจ้ง ทางใจให้คิดฮ่ำ เมื่อฟังแล้ว เราก็ต้องคิด เหมือนนักปราชญ์ท่านว่า ฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา ยำแหลกแล้วบ่คาแข้วจั่งค่อยกลืน หมายความว่า ถ้าเราพิจารณาแล้วนะครับ มันดี มันเลิศ มันประเสริฐแล้ว เราก็ค่อยลงมือปฏิบัติ เปรียบเสมือนว่าเราจะทำอะไร เราต้องวางเป้าหมาย ต้องมีแผน เมื่อได้ทดสอบค่าของแผนนั้นแล้ว ว่ามันน่าจะเวิร์ก มันน่าจะดี เราก็ลงมือทำ ถ้าพูดเข้ามาใกล้ๆ ตัวเรา จริงๆ ก็คือว่า เราจะกินอะไรเนี่ย เราเคี้ยว เราอะไรแล้วเนี่ย เราเคี้ยว เรากลืนลงไป ยังไม่กลืนเนี่ย เราก็พิจารณาว่ามันดี มันมีรสอะไรถูกใจหรือไม่ ถ้าสมมติว่ามันถูกใจแล้วเราก็ค่อยกลืนลงไป ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ เพื่อเตือนจิตสะกิดใจ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ในตัวกับผมที่มีสติปัญญาน้อยนิด